สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่แม่เพิ่นเฮ็ดน้ำยาป่าปลาร้าสับแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิมานั่งกินข้าวอยู่บ้านแม่เพิ่นเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางป้าเพิ่นกินลาบหมูพี่น้อง เพิ่นมากินลาบหมูบ่
มากินลาบหมู
นี่พี่น้อง ขนมจีนนี่ หอมบ่จร ตักถ้วยบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เสียดายสาวพรเพิ่นบ่มากินนำเนาะ น้องมิวกี้เพิ่นอยากนอนแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยเพิ่นอยากงอแงงอหยังเนี่ย เลยสิตักแบ่งไปให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย อันนี้หยัง ลาบหมู ป๊าด ลาบหมูพี่น้องเอ้ย ป๊าด หน้าตาสีสันพี่น้องเอ้ย ตาแซ่บ มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน มื้อนี้กินข้าวอยู่บ้านแม่ทิพย์เพิ่นพี่น้องเอ้ย กินขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกัน พี่น้องเอ้ย โอ้ ลูกชิ้นใหญ่ๆเลย หิวข้าวพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินแต่เฮิงแล้วน้ำยาป่า
เออค่ะ อร่อย อ้าว lecker, lecker, lecker. Ich habe gesehen, wie viel Koch, wie viel gut.
Hast du nicht gefilmt?
Ja.
Tipp Spezial. L'amour.
Okay. Many other pork. Not many other than that one.
โอ้ หมากถั่วงามขนาดพี่น้อย ซื้อมาจากตลาด
ไอ้ 2 อาทิตย์ที่แล้วบ่ค่อยเห็นหมากถั่วเด้ ถ้าก็มาเห็นนี่นะ แม่น่ะอยากกินตำบักถั่วกับไอ้ กับปิ้งปลานี่
ตำบักถั่วปิ้งปลา เข้ากันพี่น้องอะ
แซ่บเว้ย หัวปลีก็เด็ดมาจากสวนพ่อใหญ่ ลูกชิ้นมันเป็นลูกชิ้นหมูบ่ได้เบิ่งคือเบิ่งลูกชิ้นปลา ค่อยมักปานใด แล้วก็เอา
Mhm. Ja.
แซ่บ
Ja.
อืม
ลุงจีนเนี่ยเพิ่นบ่มากินบ่ มันก็วุ่นบ่
บ่
Hm. Was? Ne.
แล้ว Nudeln
Sometimes.
Nicht sometimes niemals.
Hm, das stimmt ja nicht.
Niemals.
Irgendwann hatten wir mal diesen Fisch mit Nudeln im Salatblatt.
Mhm. Prost.
Wo ist mein Schatz?
บ่ค่อยมักปานใดลูกชิ้นหมู มักลูกชิ้นปลาบ่ได้เบิ่ง ซื้อของบ่ค่อยมีเวลาสิเบิ่งนะไปมุกดาหาร
อืม อันนี้ลูกชิ้นหมูแล้ววะเนี่ย
อืม
อืม
มันบ่เข้ากันกับขนมจีน
ก็แซ่บคือกันแต่ส่วนหลายเขาเป็นน้ำยาป่าน้ำยาป่าลูกชิ้นปลาเนาะ
อืม
อืม เนี่ยบ่จอนบางคนมักกินลูกชิ้นเนาะ
อืม
อยู่นี่ก็ แม่กับป้าเพิ่นก็ดีหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ถือโตเนาะ มีหยังเพิ่นก็
บ่ถือหรอกลูก
ข้าวกินน้ำเพิ่นก็เอิ้นมากินนำกันพี่น้องเอ้ย กันแบบกันเองเนาะ
Here happy in here.
ถือว่าดีสุดๆพี่น้องเอ้ยสำหรับบ่จรมาอยู่นี่
Dann ist es gut.
We not like it something.
Hey.
Einmal. Einfach.
Ja,
Einfach anfangen.
normal halt. Diese abgehobenen Idioten.
Mhm. In Deutschland, die Leute ist genauso leben. Ne?
Bitte?
ประเทศที่เขาเจริญแล้วอ่ะ คุณค่าพอกันเบิด
อืม
เขาบ่มีแบ่งชั้นวรรณะ คุณค่าของคนก็เท่ากัน สมัย100 ปีอาจสิแม่นเขาแบ่งชั้นวรรณะประเทศที่เจริญนะนะแต่คุมื้อบ่
อืมโดย
Hm. Hast du mir erzählt, dass es hier kein Benzin gibt?
Busy
Hast du ihm erzählt, dass es hier kein Benzin gibt?
No.
Keine Ahnung heißt, you not tell him.
Hm?
Hm. Egal.
ที่หมายอยู่เบนซิน
Yeah, you tell him, can I buy gasoline?
นี่ ซื้อน้ำมันบ่ได้
อืม
ซื้อน้ำมันบ่ได้ น้ำมันบ่มีขาย
น้ำมันรถจักรหน่อยบ่น้ำมันจักรหน่อยบ่น้ำมันแดง
อืม เออน้ำมันแดงบ่มีขาย
ปั๊มนี่ได้ฮะ
ปั๊มนี้บ่ได้ไป
อืม
มื้ออื่นค่อยซื้อ ต้นทางกินละอิ่มแล้ว
เบอร์เนาะไปรักษามาซื้ออยู่ปตทแล้ว
อืม รถพ่วงเขาบ่มาเขาย้านสะพาน
อ๋อแม่นแม่น
คันรถน้อยๆแล้วเขาบ่ส่งเขาบ่คุ้มหรือจั่งใดบ่รู้ Die Leute kocht schon wenn die kocht.
Ja, ist so.
อิ่มตั้งแต่เฮ็ดแล้ววะ
Schon satt vom Kuchen.
อืม
มาแต่เผ็ดๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ยแต่ก็แซ่บ ต้องเผ็ดๆจักหน่อย
เฮ็ดพออยู่บ่
ว่า
อืม
Hm.
ตักใส่หม้อเอา ไปให้ แม่วิกกี้ พวกผักพวกอิหยังก็แบ่งเขาด้วย โอ้ Unglaublich.
Was?
Cannot eat.
Hm.
Ja. Dann warst du ja auch bis morgen.
ขามน้อยเออแต่
ซื้อมาให้พรเดี๋ยวแม่สิเลือกเอาไว้จักสองสามผักแล้วก็พอ เห็นว่ามันมักกินก็เลยซื้อมา
แม่นคือแควไปแล้วพี่น้องเอ้ยคือแควซัพพอร์ตเพิ่นมากินส้ม
ชิม
อีหยัง
ชิมมึงดูแม่เฮ็ด
หมูกรอบ
อืม
แคบหมูเพิ่น
แม่
อืม
อักตง
อืมแซ่บ
หลานสาวเนาะป้าเฮ็ดอีหยังก็แซ่บแซ่บอร่อย
เออกินกับ
Yeah.
ตำบักหุ่งตำบักถั่ว
But
กินกับข้าวเหนียวซื่อๆก็แซ่บเพราะว่าโอ้แม่เพิ่ น
only when you can go Thailand and buy some good meat.
อื ม
มักเอือบ
อืม
นัวใช่ไหม
Sie sagt, ich koche lecker.
อืม
ป้าเฮ็ดหยังก็แซ่บ
แม่เป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวปะ เฮ็ดกับข้าวเก่ง
สมัยวัยรุ่นนะขี้คร้านที่สุดเลยจะเฮ็ดกับข้าว
อืม
เฮ็ดเป็นช่วงที่ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง แม่ มีแฟนเป็นคนไทยนะ
อืม
แล้วไปอยู่กับเขาอยู่ราชบุรี แม่ผัวเขามักเฮ็ดกับข้าวช่วงนั้นแฮงเฮ็ดเป็นทุกอย่างกับข้าว
อืม อืม
แล้วมาพักหนึ่งแหละบ่ได้เฮ็ดเลยมีแต่ซื้อกินซื้อกิน
อืม
มีแต่ซื้อกินซื้อกินแล้วเฮ็ดบ่เป็นจนลืมเบิดลืมไปอยู่
คือ อืม
เยอรมัน มันก็ต้องเฮ็ดให้เป็นเฮ็ดบ่เป็นแหละ
อืม
ซื้อเขามันบ่แซ่บมีอยู่ร้านอาหารไทยแต่มันบ่แซ่บมันบ่คือเฮาเฮ็ดเอง
อืมแม่นแม่น
ก็ต้องเฮ็ดเอง
โดย
แฮงมาอยู่ลาวมาลาวนี่แฮงเฮ็ดกับข้าวคู่มื้อ
อืมตะกี้กับข้าวกับน้ำแม่เฮ็ดเป็นเบิดเนาะเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่าง
แล้ว อืม
อืม
แล้วคันเฮ็ดแล้วบ่มีผู้กินแม่ก็บ่อยากเฮ็ดบ่ได้ว่าไอ้นี่ดอกคันเฮ็ดมาแล้วมีคนกินมีคนซอยกิน
อืม อืม
โอเค
โดย
เฮ็ดมาแล้วเหลือถิ่มขี้คร้านเฮ็ด
แม่น
โอ้ยอิ่ม
ส่วนหลายแม่อยู่สองคนก็
เฮ็ดกับข้าว
เฮ็ดกับข้าว
อืม
ที่ว่าซื้อแบบ กับข้าวสำเร็จรูปมาแต่นอกมากิน
บ่
อืมส่วนหลายก็มีแต่มาเฮ็ดกินเอง
แม่น
อืม
แต่คันเฮาอยู่สองคนนะเฮาซื้อกินเองมันถูกกว่า
อืม
ถูกกว่าเฮามาเฮ็ด
แม่นแม่น
แต่ แม่กับป้าคือเน้นความสะอาด
อืม
เบาไปเด็กคนแถวนี้เขาก็สิมั่นใจเอา <laughs> ก็เลยเฮ็ดเอง
อืม อืมโดย
เวลาไปเที่ยวไปหยังนั้นมีปัญหาที่สุดคือเลือกเบิ่งหาร้านอาหารกินข้าว
อืม แม่นแม่น คือบางร้านเพิ่นก็เฮ็ดบ่สะอาดอีหลีเด้อพี่น้อง
เอาอีหลีบ่ได้ว่า
เออแม่นบ่แม่นแม่นว่าเว้า
มือบ่ได้มุงได้ล้างลางเทื่อ
แม่น
ของกินลางเทื่อเฮาก็ ต้องเบิ่งแม่นบ่ล่ะ ธรรมดานะคนงานที่มาเฮ็ดมาอยู่บ้านแม่น่ะแม่บ่เคยเขาเฮ็ดกับกับข้าวล่ะเขาแบ่งมาให้แม่แล้วแม่กินแม่บ่เคย
อืม อืม
มีหมู่โตนี่แหละคือแบบ เบิ่งหมู่โตเฮ็ดไอ้ YouTube แล้วก็เบิ่งแล้ว
อืม
ก็สะอาดสะอ้านอยู่ ก็เลย ลางคนเขาบ่ได้เน้นความสะอาด
โดย
บ่ว่าผู้ใดหรอก ครอบครัวน้องสาวแม่น่ะ หลานสาว
อืม
กับข้าวอะบ่ได้ปิดได้วางไว้ แมงวันก็เข้ามาตอม
อืม
สารพัดอยู่ในหั้น เดี๋ยวก็เอามาจำอีกความขี้คร้านเฮ็ดกิน
อืม แม่นแล้วเฮากินแล้ว
เวลาป้าอยู่
อืม
ตอนมาแรกๆอยู่นำกัน ก็มีแต่ แม่นี่แหละเฮ็ดกับข้าว
อืม
โอ้ยป้าเฮ็ดกับข้าวแซ่บชม อยากกินหากขี้คร้านเฮ็ด อยากกินนั่นอยากกินนี่แต่ว่าขี้คร้านเฮ็ด
มาพี่น้องเอ้ยเบิดละถ้วยหนึ่ง
ไปเอาเยอะอีก ข้าวปุ้นมีหลายอยู่
เออ ถ้าเติมหลายกว่านี้คือสิบ่เบิด <laughs> เติมจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
มีความสุขเวลาเฮ็ดกับข้าวน่ะคนมา คนกิน กิน อิ่มกินหยังล่ะ มีความรู้สึกว่าเจ้าของก็อิ่มนำ
แม่น
เฮ็ดให้คนกินน่ะนะ นะ Wenn ich koche, die Leute essen, ist alles. Dann ich
พี่น้องเอ้ยเติม
hab happy. Aber wenn die Leute essen nicht, dann nee, ich brauche nicht.
เติมมันจักหน่อยพี่น้อง
Mhm.
I don't want to cook.
Mhm.
Like this, he eat, he eat. You know, I happy.
<laughs> Gut dann.
ปลาร้าสับแล้วกันเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวแม่สิตักไว้
โดย
ใส่ขวดใส่หยังแล้ว ก่อนไอ้เมียจะสิเอาไปไว้จิ้มก็เอาไปสิตักไว้ใส่กระปุกกระปุก
ใส่กระปุกไปไว้ใส่ตู้ไว้เก็บไว้กินไว้โดนพี่น้องเอ้ย
แม่น ของอีหยังก็ช่างเฮาเก็บไว้ในตู้เย็นอย่าให้แมงวันมันตอม
โดย
คันเฮาบ่รักษาความสะอาดเดี๋ยวเฮาเป็นนั่นเป็นนี่พยาธิมันหลาย
แม่นแม่นแมงวันแมงหยังมาตอมมาหยังเนาะมันมาขี้ใส่หยังใส่ อืม
แมงวันมันก็ตอมไปทั่วทีปทั่วแดนบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ
แม่น นะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อิ่มหลายพี่น้องข้าวแลงมื้อนี้อันนี้ก็ต้องขอขอบใจแม่เพิ่นหลายๆเนาะ
อืม
เฮ็ดขนมจีนให้กินพี่น้องเอ้ยขนมจีนกับน้ำยาป่าปลาร้าซับเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็อิ่มคักพี่น้องเอ้ยทั้งอิ่มทั้งแซ่บ
อืม
มากินข้าวอยู่บ้านแม่เพิ่นพี่น้องมื้อนี้
แม่ก็มีความสุขมีคน
โดย
เฮ็ดแล้วมีคนกิน
เอาก็โอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก็ด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็ได้หลายคลิปอีมื้อ